รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรน่ะจริงใจไมตรี
ครับผมชื่อนายนิคมศิลปศรประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์นะครับ วิสาหกิจชุมชนเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2551 ด้วยสมาชิก 20 คน เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะต้องการนำผลผลิตกาแฟมาแปรรูปให้ครบวงจรภายใต้แบรนด์กาแฟถ้ำสิงห์ปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกอยู่ที่ 651 คนครับ ครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์เราตั้งอยู่ที่ 18 หมู่ 1 ตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร แบรนด์กาแฟถ้ำสิงห์เราจะประกอบไปด้วย 5 ตำบล คือตำบลถ้ำสิงห์วิสัยบ้านนาทุ่งคาขุนกระทิง ปัจจุบันบวกขึ้นมาอีก 2 ตำบลก็คือวังใหม่กับวิสัยใต้นะครับ เรามีเป้าหมายเพื่อที่จะนำผลผลิตกาแฟของพี่น้องของเกษตรกรทั้ง 5 ตำบลบวก 2 มาทำการแปรรูปเพื่อให้ได้กาแฟที่สะอาดภายใต้แบรนด์กาแฟถ้ำสิงห์ครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการเพาะกล้าแล้วก็แจกให้สมาชิกหรือพี่น้องเกษตรกร ในตำบลถ้ำสิงห์และตำบลใกล้เคียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เมล็ดกาแฟที่สมาชิกจะนำมาขายให้กับกลุ่มนี้นะครับ จะต้องเป็นเมล็ดที่สุกนะครับ ก็คือมีสีแดงมีสีส้มมีสีเหลืองนะครับ การเก็บก็จะเก็บทีละเม็ดครับเก็บทีละเม็ดเก็บทีละเม็ดนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีรูดแบบก่อนแล้วนะครับ เราต้องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรของ กลุ่มกาแฟถ้ำสิงห์เนี่ยรู้จักการคัดเมล็ดจากต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสายพันธุ์ที่เราได้ทำการคัดเลือกมาแล้ว แล้วก็ปลูกให้สมาชิกไปปลูกกันนี่นะครับ ก็คือจะเป็นเมล็ดที่ใหญ่นะครับ ข้อทีแล้วก็เก็บง่ายนะครับ เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะมีหน้าที่เก็บเท่านั้น ห้ามทำใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ การที่จะล้างหรือตากเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์เท่านั้นนะครับ กลุ่มเราก็จะรับซื้อ เมล็ดสดจากสมาชิกนะครับ ในราคากิโลกรัมละ 30 บาท แล้วเอาไปทำการคัดแยกด้วยกระบวนการของกาแฟถ้ำสิงห์เราเอง หรือที่เรียกว่าโมเดลของกาแฟถ้ำสิงห์ครับ ครับหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรนำกาแฟมาขายกันตรงจุดนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าโรงคัดแยกเมล็ดกาแฟสดนะครับ เราก็จะทำการชั่งพอชั่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำกาแฟที่ได้เนี่ยมาเทใส่นี่เพื่อทำการล้างเมล็ดกาแฟให้สะอาดนะครับ พนักงานเราก็จะทำการคนแล้วก็ล้างนะครับ เมล็ดที่ เสียมันก็จะลอยขึ้นนะครับ เมล็ดที่เสียมันก็จะลอยขึ้น เมล็ดที่ดีมันก็จะจมนะครับ งั้นไอ้เมล็ดที่เสียนะครับ มันก็จะลอยขึ้นมา เนี่ยเอาช้อนดิ นะ นี่คือเมล็ดที่เสียนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะทำการล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสนะครับ พอน้ำใสดีแล้วก็จะทำการตักนะครับ ตักขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการสีสด ซึ่งเราเรียกว่ากระบวนการของ wash process นะครับ พอผ่านกระบวนการ wash process เสร็จแล้ว เราต้องนำกาแฟที่ได้จากการสีสดเนี่ยมาล้างน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ได้เมล็ดกาแฟที่สะอาดแล้วก็ปราศจากเม็ดลีบ หลังจากทำการล้างให้สะอาดแล้วเราก็จะนำเข้าสู่ตู้อบลมร้อนครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการสีสดแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วนะครับเราก็จะมาสู่กระบวนการของตู้อบลมร้อนเมล็ดที่เกิดจากการแปรรูปของกลุ่มกาแฟถ้ำสิงห์นี้ไม่ว่าจะเป็น wash process หรือ dry process จะต้องผ่านกระบวนการของตู้อบลมร้อนนะครับดังนั้นทั้งสองตู้เนี่ยมันก็จะมีของ dry process กับ wash process นะครับตู้นู้นจะเป็น dry ตู้นี้จะเป็น wash นะครับกาแฟที่ผ่านการล้างน้ำแล้วเข้าสู่ตู้อบเนี่ยมันทำให้ได้เมล็ดกาแฟที่สะอาดกระบวนการแบบนี้มีที่เดียวที่กลุ่มกาแฟถ้ำสิงห์นะครับเราต้องการให้กาแฟโรบัสต้านี้เป็นกาแฟที่มีรสชาติหอมเข้มแล้วก็สะอาดตรงตามสายพันธุ์กาแฟโรบัสต้าครับ ครับนี่เรียกว่าโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะทำหน้าที่ต่อจากตู้อบลมร้อน ตู้อบลมร้อนนั้นเราใช้ระยะเวลาในการอบเนี่ยอยู่ประมาณ10ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 55 ถึง 75 หลังจากครบ 10 ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะนำกาแฟที่จากตู้อบลมร้อนเนี่ยต้องมาผ่านโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ กาแฟถ้ำสิงห์จะไม่ตักข้างนอกนะครับกระบวนการให้แห้งเราจะตักที่โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นี้ก็จะทำหน้าที่ในการอบแห้งให้เมล็ดกาแฟแห้งทีละนิดทีละนิด เราจะตากอยู่ประมาณ 5 วัน ครับหลังจากที่ได้เมล็ดกาแฟที่แห้งโดยวัดความชื้นแล้วไม่เกิน 10% นะครับ เราก็จะเก็บใส่กระสอบพลาสติก กระสอบที่เราเก็บนี้นะครับเก็บใส่นี้มันจะมีถุงในและถุงนอกถุงในจะเป็นถุงพลาสติกขาวเรียกว่าถุงร้อนนะครับถุงนอกจะเป็นถุงพลาสติกสีขาวนะครับ เราจะชั่งน้ำหนักในการเก็บต่อแต่ละกระสอบเนี่ยไม่เกิน 40 กิโลนะครับพอได้น้ำหนักครบ 40 กิโลแล้วก็จะต้องทำการพร้อมติด number นะครับพร้อมติด number เนี่ยเพื่อที่จะรู้ว่ากาแฟนี้เก็บเมื่อวันที่เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ความชื้นที่เราวัดณวันนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับเมล็ดกาแฟที่ ผ่านการเก็บและวัดความชื้นออกจากโกดังนะครับเราจะนำมาสีด้วยเครื่องสี นะครับเครื่องสีนี้ก็จะทำการกระเทาะเปลือกนอกออกนะครับเพื่อที่จะให้เป็นกาแฟสาร เราเรียกว่ากระบวนการสีกาแฟแห้ง นะครับกาแฟที่ได้จากการทำกระบวนการของ dry process เราก็จะมาทำการสีด้วยเครื่องสีแห้ง กาแฟที่ได้จากการ wash process นะครับเราก็จะมาทำการสีด้วยเครื่องสี wash process หรือสีกะลานะครับทั้งสองกระบวนการนี้ถือว่าเป็นกระบวนการที่จัดการเมล็ดกาแฟให้เป็นกาแฟสารหลังจากที่ได้กาแฟสารแล้วนะครับเราก็จะทำการนำกาแฟสารที่ได้นี้ไปคัดแยกด้วยเครื่องถ่วงความด้วยเครื่องความถ่วงเฉพาะหรือเครื่อง gravity นะครับเครื่องนี้จะทำหน้าที่ในการเขย่าเมล็ดที่ไม่พึงประสงค์ออกเหลือแต่เมล็ดที่ดีนะครับกาแฟที่ผ่านการ gravity เป็นที่เรียบร้อยเราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการคั่ว การคั่วของกาแฟถ้ำสิงห์นะครับเราก็จะใช้เครื่องคั่วที่ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับเพื่อที่จะให้ได้เมล็ดกาแฟที่ดีซึ่งสูตรการคั่ว ของกาแฟถ้ำสิงห์เราก็จะมีสูตรและเอกลักษณ์เฉพาะของเรานะครับ
คนชุมพรจริงใใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร
ครับหลังจากที่เราได้ทำการคั่วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกาแฟที่คั่วแล้วจะต้องนำเข้าสู่ห้องบรรจุกาแฟนะครับห้องนี้ก็จะทำการคัดเมล็ดกาแฟคั่ว บางประเภทที่ออกเช่นเมล็ดที่ไหม้หรือผลิตภัณฑ์กาแฟถ้ำสิงห์เรามีผลิตภัณฑ์นะครับ กาแฟแคปซูลนะครับกาแฟแคปซูล กาแฟคั่วนะครับ ใบกาแฟอบแห้งนะครับ กาแฟดริปนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะครับ ลูกอมกาแฟสดนะครับครับยินดีต้อนรับสู่กาแฟถ้ำสิงห์ครับ
จะหาที่ไหน รักชุมพร หลงชุมพรก็เมืองชุมพรมีแต่ของดี ถึงชุมพรแวะพักผ่อนก่อนที่จะมีแต่ความโชคดี ที่นี่ชุมพร นะมาเที่ยวบ้านเราชุมพร นี่เราต้อนรับที่ชุมพร เรารักชุมพร ชุมพร